หนูสะใจมาก ฉันเป็นดาราดาราเกาหลีได้เลย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล พบกับ Jena Jena Makeup นะคะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวลิปนะคะ ซึ่งเป็นเป็นลิป velvet นี่มาในแพ็กเกจที่แปลกมากเลย ปกติจะมาเป็นแท่งนะ อันนี้มาเป็นซองนะคะ เดี๋ยวลิปที่เดี๋ยวสีที่จะ swatch ก็คือสีนูดกับสีแดงนะคะ สีแบบอ่อนกับสีเข้มต่างขั้วไม่มีตรงกลางเลยนะคะ โอเคค่ะ ตามไปดูกันเลยเนาะ ฟุ๊บ สีแรกที่จีน่าจะลองนะคะคือสีนี้ก่อนนะคะ สีนูด นูดสะใจมาก ไม่ไม่ป่วยนะ มันดูเหมาะกับตา smoky eye หรือไม่ก็เป็นวันที่เราแต่งหน้าเบามาก สีที่สอง โอ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง อืม เฮ้ย จีน่าชอบอะ เฮ้ยมันเป็นสีแบบ เอ่อ ดูเหมือนแบบ fruity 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 อะแบบมีความเป็นผลไม้สีสันแบบจัดจ้านสดใส แต่ไม่จัดจ้านจนเกินไปจนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นละครลิง ฉันเป็นดารา ดาราเกาหลีได้อะไรอย่างเงี้ย feeling มันได้ความมั่นใจมันก็มา โอ้ เป็นเนื้อ velvet นะคะ เนื้อ velvet เป็นเนื้อที่ค่อนข้างละเอียด เหมือนเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่แห้งมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ฉ่ำวาวจนเกินไป แต่ว่าจีน่าที่ปากมันดูฉ่ำๆวาวๆอย่างเงี้ยจีน่าทาตัวเอ่อ Laneige ค่ะของ lip mask นะคะ เพราะว่าปากมันแห้งมาก อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของจีน่าเลยนะ ก็คือว่าทา lip mask รองไว้ก่อน เพื่อให้ปากมันดูชุ่มชื้น ชุ่มชื้นจริงๆอ่ะ ชุ่มชื้นจากผิวอ่ะ แล้วก็ทาลิป ทาลิปทับนะคะเกลี่ยง่ายมาก ไม่ต้องใช้แปรงลิปเลย ใช้คือคือคือใช้ลิปใช้แปรงของเขาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจีน่าจะใส่ลิงก์ของร้านนี้ไว้ให้นะคะ เป็นร้านที่อยู่ใน ไอ จี ค่ะ แท่งละประมาณ ไม่ถึงสามร้อย ไม่ถึงสามร้อย เป็นราคานักศึกษา แต่คุณภาพ ปริญญาเอกเลยค่ะ
ว้าว
โอเค สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้กันนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ